ในฐานะเจ้าของบันทึกการเดินทางเล่าเรื่องในครั้งนี้ เรารู้สึก เราประทับใจภูมิใจ มหัศจรรย์ใจนะคะที่ได้เรียนรู้ได้พบเห็นความหลากหลายของวัฒนธรรมในบริเวณภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา ซึ่งมีรากเหง้า มีความเหมือน มีความคล้าย มีความแตกต่าง แต่ก็สามารถหล่อหลอมและอยู่ด้วยกันได้อย่างเป็นสุขและลงตัวนะคะ ซึ่งมันเหมือนเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่บรรพบุรุษได้สร้างและถ่ายทอดมาถึงรุ่นเรา ทุกการเปลี่ยนแปลงคือการเริ่มต้น เราได้เรียนรู้จากบุคคลที่อยู่แวดล้อมใกล้ตัวเรา และโชคดีไปกว่านั้นคือในฐานะที่เราเป็นศิลปินนะเป็นอยู่วงปี่พาทย์นะคะ ตั้งแต่เด็ก แล้วก็ได้ทำงานอยู่ในวงการการศึกษา มันทำให้เราได้ต้องพัฒนาตัวต่อยอดแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์และเผยแพร่สิ่งดีๆของบรรพบุรุษที่เป็นภูมิปัญญาเป็นความคิดต่างๆ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ประสบการณ์เพิ่มพูนได้เกิดความคิดสร้างสรรค์จนมาถึงในปัจจุบันเนี่ยที่เราอยากจะนำเสนอความลงตัวของความหลากหลาย บนพหุวัฒนธรรม ที่จริงก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเหมือนกันนะคะ ว่าการเดินทางในรอบเนี้ยจะเป็นการเดินทางที่คุ้มค่าเปี่ยมล้นด้วยประสบการณ์มากมาย เราจากลุ่มเจ้าพระยามาสู่ลุ่มน้ำปิงที่อยู่เบื้องหลังของครูรุ้งนี้นะคะ ก็ชีวิตเราได้ซึมซับเรียนรู้แลกเปลี่ยนจริงๆ จากนั้นก็พอได้เข้ามาคลุกคลีเราก็มีความรู้สึกว่าโอเค เราจะต้องผสมผสานเรียนรู้แล้วก็ผลักดันให้ชนรุ่นหลังเนี่ยซึมซับเอาวัฒนธรรมดีๆ เข้าไปอยู่ในหัวจิตหัวใจให้ได้ แรงบันดาลใจสำคัญยิ่งต่อการเรียนรู้นะคะ ก็คือท่านอาจารย์จุลีพัฒน์ ขานสุวรรณนะคะ เจ้าของโรงเรียนขานสุวรรณอนุสรณ์
ต๋อนนี้โฮงเฮียนเฮาก็ ทำโรงเรียนเป๋นศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชน เฮาจะสอนนักเรียน แล้วก็เอาป้อครูแม่ครูมาจ้วยสอนนักเรียนโตย
หลังจากที่ครูรุ้งได้ศึกษาบริบทของท้องถิ่นนะคะ บริบทของนักเรียน บริบทของโรงเรียนนะคะ วิสัยทัศน์พันธกิจที่อาจารย์กวีพัฒน์ได้ตั้งไว้แต่เดิมนั้นนะคะครูรุ้งก็ได้นำมาต่อยอด ให้เป็นอัปเดตปัจจุบันโดยนำความรู้เดิมที่เราจบทางด้านหลักสูตรและการสอนมานะคะ ก็เขียนหลักสูตรสถานศึกษาฉบับปรับปรุงใหม่นะคะ เขียนหลักสูตรท้องถิ่นฉบับปรับปรุงใหม่ที่เราต้องบูรณาการให้เข้ากับ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่กระทรวงศึกษาธิการ กำหนดนะคะ ก็ รองรับเรียกว่าความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับ ลูกหลานของเราในอนาคต เช่นวิสัยทัศน์การคิดวิเคราะห์แยกแยะ การนำความรู้ที่มีประสบการณ์ที่มีไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ แก้ปัญหาได้ดูแลตัวเองได้ก่อนนะคะฉะนั้น มันเป็นส่วนที่ต้องสัมพันธ์กันทั้งบ้านวัดโรงเรียนนะคะ ทุกอย่าง ชุมชนสังคมเป็นองค์ประกอบส่วนผสมที่เราจะหล่อหลอม แล้วก็ปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่เพื่อได้การที่เราได้เข้ามามีส่วนร่วมทั้งในส่วนภาควิชาการ ภาคศิลปวัฒนธรรมต่างๆนะโดยเฉพาะเราผู้ซึ่งเป็นศิลปินอยู่แล้วจะมีความเข้าใจ แล้วก็ เห็นแนวทางของการประยุกต์เพื่อ นำไปใช้ประโยชน์สูงสุด
เวลามีก๋านมีงานฟ้อนหยังนี่ก็เอาจาวบ้าน มาร่วมกั๋น จ้วยกั๋นฟ้อน จ้วยกั๋นรำ จ้วยกั๋นตี๋ก๊องตี๋ก๋อง แล้วก็ เฮาก็หันว่าละอ่อนของเฮา นักเรียนของเฮา จาวบ้านของเฮาก็มีใจ๋ ทำในส่วนวัฒนธรรมตี้ดั้งเดิม ตี้ป้อแม่ ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยสร้างไว้ ปิ๊กมา
ในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับกระบวนการทั้งหลายนะคะ เพื่อพัฒนา เยาวชนเพื่อพัฒนาละอ่อนที่มีอยู่ที่โรงเรียนนะคะ ก็พยายาม เชื่อมโยงกับทุกเครือข่ายทุกภาคส่วนให้ได้มีส่วนร่วม แล้วก็ผลักดันมีเวทีมีโอกาสให้เด็กๆได้แสดงผลงานของตัวเองไม่ว่าจะเป็นด้านไหนด้านทักษะวิชาการด้านกระบวนความคิด ด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะเราตรงนี้เราต้องมี เวทีมีพื้นที่ให้โอกาสเด็กๆเขาได้ลองทำ
นักเรียนทำได้ขึ้นมาเฮาก็ดีใจ๋ว่า อย่างน้อยเฮาก็เป๋นโฮงเฮียนตี้ สร้างหื้อลูกๆหลานๆของเฮา ได้มีวัฒนธรรม ของ บ้านเฮา อยู่เป๋น รูปธรรม
เราทำจริงๆ และเราพยายามที่จะปลูกฝังจิตสำนึกของละอ่อนให้มีความรักและหวงแหน มีความภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรมตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ก๋านจ้วยงานวัดงานวา งานปอย งานผ้าป่า กฐิน อะหยังหมู่นี้นะเจ้า เฮาก็ได้เอาละอ่อนไปจ้วยงานวัด เพราะว่างานปอยอย่างหมู่นี้เนี่ย ต้องใจ๊จิต ต้องใจ๊ก๊องก๋องตี๋อยู่ตลอดเวลา เพราะนักเรียนของเฮาก็ได้เข้าวัดเข้าวา ก็เลยได้กำไรแหมอย่างนึ่งก็คือลูกๆ เฮาได้ฮู้จักก๋านเข้าวัดเข้าวา ได้ไหว้พระไหว้เจ้า ต๋ามอันวัฒนธรรมของคนไทย ของคนเมืองของเฮาเจ้า ถ้าบ่นักบ่หนาก็หื้อได้เปลี่ยน หื้อเข้าใจ๋บริบทของคนเก่า หื้อได้สัมผัสในเรื่องของก๋านเป๋นวัฒนธรรมต่างๆ หื้อกับลูกหลานของเฮา ถ้าบ่นักบ่หนาก็หื้อ ข้าเจ้าก็ดีใจ๋ แต่ก่อนนี้ละอ่อนบ่ค่อยสนใจ๋ในก๋านฟ้อน ฟ้อนเล็บเต้าใด ละมาช่วงนี้ เฮาก็จ้วยกั๋นโฆษณา จ้วยกั๋นอันมาฟ้อนมารำในอันฟ้อนเล็บเนี่ย ทุกวันนี้บ่ว่าจะมีงานอะหยัง งานน้อยกา งานใหญ่กา งานต้อนฮับแขกบ้านแขกเมืองหยังกา ก็ปิ๊กมาหื้อได้เป๋นอัตลักษณ์ของเจียงใหม่ นั่นก็คือทุกคนทุกหมู่บ้านเริ่มปากั๋นเอาลูกเอาหลาน คนเฒ่าคนแก่ก็ยังมาฟ้อนตวยกั๋นอยู่ มีงานมีก๋านอะหยังเป๋นเอาแขกมาแอ่ว หรืองานใหญ่ๆ ของจังหวัดของเฮา ก็จะมีจ้างฟ้อน จ้างฟ้อนเล็บ ณ วันนี้ ปากั๋นเละฟ้อนทันกั๋นทีเดียวก็เป๋น 300 500 คนก็มารวมกั๋นได้ เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้ก็เป๋นตี้ชื่นใจ๋นะเจ้าว่าฟ้อนเล็บของเฮาตี้เจ้าดารารัศมีเนี่ย ได้สั่งได้สอนได้ฝึกไว้ในเจ้นป้อเจ้นแม่ของเฮา แล้วมาวันนี้ก็ฟ้อนกั๋นเป๋นทีมของวัดนั้นวัดนี้ พองานจังหวัดมีงานก็ปากั๋นมาเลย เพราะฉะนั้นต๋อนนี้เป๋นตี้น่าชื่นชมว่าเฮาได้พัฒนาในเรื่องก๋านฟ้อนได้อย่างดีที่สุด
สำหรับฟ้อนเมืองก็เป๋นศิลปะอย่างนึ่งนะเจ้า ตี้เชิดหน้าชูต๋าของบ้านเมืองเจียงใหม่ของเฮา ซึ่งตางข้าเจ้าก็ได้ฮับก๋านถ่ายทอดก๋านฟ้อนจากแม่ครูจันดี ขานสุวรรณ ซึ่งเป๋นแม่ของผู้รับใบอนุญาตโฮงเฮียนขานสุวรรณอนุสรณ์ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย ตังนี่แม่ดีหรือว่าแม่ครูจันดีเปิ้นก็เป๋นคนตี้อยู่ในคุ้มนะเจ้า อยู่ในคุ้มมาก่อน เปิ้นได้ฮับก๋านถ่ายทอดก๋านฟ้อนก๋านรำแบบเมืองๆ มีอยู่จุดนึ่ง ต๋อนนั้นปี๋ใหม่เนี่ย ใค่แอ่ว ใค่เล่นน้ำ หันเปิ้นเล่นน้ำกั๋นพ่มพ่มพ่ม สมัยก่อนเนี่ย มันม่วนนะเจ้า ปี๋ใหม่ว่าปี๋ใหม่เมืองมาอี้นะ โอ้โธ่ โธ่ โธ่ เหมือนกับว่าจะได้ปีกกล้าขาแข็ง จะได้แอ่วกั๋นละนะเจ้า ปรากฏว่าแม่ครูฮ้องมา มาจ้วยแป๋งขันผูกมือ มาเตรียมเสื้อผ้าเพื่อจะต้องไปฟ้อน ซึ่งต๋อนนั้นก็จะมีคุณประสิทธิ์ ศรีสมเพชรเนาะ เปิ้นจะเป๋นเจ้าของรายก๋านใหญ่เลยตี้จัดกิจกรรมเกี่ยวกับของเมืองเจียงใหม่ ก๋านอนุรักษ์พื้นบ้านล้านนา ก๋านฟ้อน ก๋านรำ และตี้จะลืมบ่ได้ก็คือมีก๋านประกวดนางงามสงกรานต์กับแม่ญิงก๋างจ้อง ซึ่งข้าเจ้าเนี่ยเป๋นคนกลุ่มแรกนะเจ้า ตี้ได้ขี่รถถีบก๋างจ้อง ขี่จ้างบ่แจ้งก็ต้องไปฝึกเอาจ้องเนี่ย ซึ่งถ้าใผบ่แกว่นแต๊ๆ นะเจ้า ก็จะเยียะบ่ได้ รถถีบก็จะดีปั่น จ้องก็จะดีเอาก๋ำเยิง โอ้โห มันเป๋นอะหยังตี้ต้องฝึกก่อน ถ้าบ่ฝึก แล้วก็ตี้สำคัญคือต้องใส่ซิ่นตวยนี่ก่ะเจ้า แต่งตั๋วเป๋นแม่ญิงขี่รถถีบก๋างจ้องเนี่ย เป๋นอะหยังตี้คุณประสิทธิ์เปิ้นกึ๊ดได้อย่างใดอี้เนาะ ว่าเอาแม่ญิง ซึ่งแม่ญิงตังเหนือเฮาเนี่ย ถ้าบ่ใจ้ว่าคนมีสตางค์แต๊ๆ นะ จะบ่มีรถถีบขี่นะเจ้า เพียงแต่ว่าเฮาจะฮักษามัน เฮาจะถ่ายทอดมัน เฮาจะหื้อมันสืบต่อไป บ่หื้อมันสูญมันหายไปเนี่ย อย่างใดพ่อง แม่ก็บ่ได้ว่าหวังจะหยัง แต่ต้องก๋านใค่หื้อมันอยู่ในถิ่นล้านนาของเฮา อยู่ในบ้านเมืองเจียงใหม่ เพราะอย่างใดอย่างใด เมืองเจียงใหม่ของเฮาก็ยังคงเป๋นเมืองตี้ใผๆ ก็อยากใค่มาแอ่ว มาผ่อ มาหัน ดังนั้นฟ้อนเล็บก็เป๋นศิลปะอย่างนึ่งตี้จะต้องอยู่คู่บ้านคู่เมืองเจียงใหม่ ละอ่อนรุ่นหลังๆ จะต้องสืบทอดสืบสานแหมต่อไปนะเจ้า
แล้วก็จะพยายามกันต่อไป เพราะว่ายุคสมัยมันค่อนข้างเปลี่ยนแปลง เทคนิคและวิธีการที่เราจะนำเสนอ หรือว่าโน้มน้าวจิตใจเด็กๆ ให้เข้ามาเรียนรู้เนี่ย ก็ อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้กับ วัฒนธรรม ทางเทคโนโลยีต่างๆ ที่เด็กๆเขาสามารถใช้สื่อโซเชียลไปในทางที่ดีก็ได้ไม่ดีก็ได้ ฉะนั้นเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันทางใจความสำนึกรัก แผ่นดินเกิดความเห็นคุณค่าในสิ่งที่โบราณโบราณเรา สร้างแล้วก็ ตกทอดมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน
จ๋ำไว้นะลูก ของบ่กิ๋นฮู้เน่า ของบ่เล่าฮู้ลืมนะเจ้า